ตีกันแล้วก็ทะเลาะกันเฮ้ย เฮ้ย ต้องมามาต้องมาเถียง ว่าหนาววะ หาเสือหาผาใส่ได้แม่น้ำนิ่งกริบเลยมันมีคลื่นเลย อย่าไว้ใจน้ำนิ่งเขาว่า น้ำนิ่งไหลลึกเขาว่าคือคือคือส่งติแมน ดูเขาทะเลาะอะไรกันตะกี้เสียงดังโก๊กเก๊กโก๊กเก๊ก พอป้าเดินมาใกล้ๆมันหยุดเซย คือว่าเถียงกันต่อสู้มังหันแตกสวดสวด ฮะ อกอักอกอักอยู่บังหัน หุ่น หุ่นอกอักอกอักว่าซั่น อ๋อ นั่นไปแล้วไปแล้วหุ่นสองตัวเดียวก็บินไล่กันอยู่นั่นทะเลาะกัน ห้องด่ากันห้องด่ากัน กากกากกากอยู่ เมียง เฮ้ย เป็นยังไง กินข้าวยัง สบายดีบ่เออ เออ ทะเลาะกัน แตกสวดสวด ตีกันแล้วก็ทะเลาะกันเฮ้ย เฮ้ย ต้องมามาต้องมาเถียง เฮ้ย ตีกันปะนก เฮ้ย อันนี้ก็บินไล่กันอยู่นี่สองตัวนั่นใช่ละ เออ เออ นั่นไปแล้วหุ่นสองตัวเดียวก็บินไล่กันอยู่นั่นทะเลาะกัน ห้องด่ากันห้องด่ากัน กากกากกากอยู่ เป็นสีทรงฝนจะตกนะวันนี้มืดอึมครึมมาแล้ว น้ำนิ่งกริบเลย มันมีคลื่นเลย อย่าไว้ใจน้ำนิ่งเขาว่า น้ำนิ่งไหลลึกเขาว่า คือคือคือส่งติแมน นิ่งกริบเลย ใช่ล่ะ คือว่าทะเลาะกันต่อสู้ อ้าบางหันแตกสวดสวด ซูมเบิ่ง ว่าหนาววะ หาเสื้อหาผ้าใส่แหน่แม่ หืม ว่าหนาวติ